สวัสดีครับพบกับสุรุข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ เหน็บแรงจริงๆนะครับสำหรับเวียดนามนะครับอู้ยไม่รู้ว่าจะอิจฉาหรือว่าจะว่าอย่างไรนะครับหาเรื่องมาพูดให้กับทีมชาติไทยและการจัดการแข่งขันของไทยอีกจนได้ โดยล่าสุดนะครับเมื่อวานก็ออกมาตัดพ้อนะครับว่าเงินรางวัลที่ทีมชาติไทยได้คนละ หกแสน บาทนะครับสำหรับนักกีฬานั้นก็ตัดพ้อว่าเวียดนามไม่เคยได้แบบนี้เลยนะครับโดยล่าสุดก็เวียดนามออกมาเหน็บอีกแล้วนะครับแต่คราวนี้เป็นการเหน็บสิ่งที่เรียกว่าไม่น่าจะเหน็บนะครับนั่นก็คือเหน็บเหรียญรางวัลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับบอกว่าดูไม่ได้ เป็นกระแสดราม่าณตอนนี้นะครับโดยแฟนลูกยางเวียดนามได้แฉะเหรียญทองวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ไทยของเราจัดขึ้นนะครับบอกว่าจืดชืดไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยนะครับแล้วก็เป็นประเทศแห่งการโฆษณาพร้อมเปรียบเทียบกับของยุโรปนะครับ ช่างเปรียบเทียบกันได้น่ารักจริงๆนะครับ ว่าหลักไปมึงกันครับพ่อมาพี่น้องวันที่เก้ากันยายนนะครับคนหลงหลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเอาชนะจีนไปได้สามต่อสองเซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้าและเซตที่ห้าตัดสินนะครับ สิบหกต่อสิบสี่คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชียอย่างสุดมันมาครอบครองได้สำเร็จนะครับถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สามต่อจากครั้งล่าสุดที่ ทำได้นะฮะเมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดโคราชนะครับนครราชสีมา อย่างไรก็ตามนะครับก็มีแฟนลูกยางของเวียดนามได้นำภาพเหรียญรางวัลการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ก็ได้นำไปเปรียบเทียบกับเหรียญรางวัลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสาม พร้อมแฉะนะฮะว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการโฆษณา แม้แต่เหรียญรางวัลที่มอบให้กับนักกีฬาก็ไม่เว้นโลโก้สปอนเซอร์ใหญ่กว่าชื่อทัวร์นาเมนต์ด้วยซ้ำ เมื่อมองดูเหรียญรางวัลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปหรูหราแค่ไหนส่วนเมืองไทยดูจืดชืดแค่ไหนนะครับ โอ้โหดูครับการเปรียบเทียบบอกว่าออกแบบค่อนข้างไม่สวยนะพูดง่ายๆนะครับเอาไปเปรียบเทียบกับยุโรปนะครับแค่นี้ก็เอามาเปรียบเทียบกันนะครับส่วนโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็คือการแข่งขันโอลิมปิก เกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับระหว่างวันที่ สิบหก ถึงที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศโปแลนด์นะฮะ ยังไม่จบแค่นี้นะครับมาอีกแล้วนะครับดราม่าจากเวียดนามนะฮะโดยล่าสุดโค้ชเวียดนามลั่นถ้าทีมเตรียมร่างกายดีๆชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม จบสวยกว่านี้แน่ เหงียนตวนเกรียนนะครับโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามนะครับลั่นถ้าทีมเตรียมร่างกายดีๆชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม จบสวยกว่านี้แน่เชื่อนะฮะว่าเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ทีมมีโอกาสไปถึงรอบรอง ควันหลงหลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สามมาครอบครองได้สำเร็จขณะที่จีนคว้ารองแชมป์ไปครอบครองส่วนญี่ปุ่นและเวียดนามจบที่อันดับสามและอันดับสี่ตามลำดับนะครับโดยล่าสุดนะครับเหงียนตวนเกลียนนะครับโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามก็เปิดเผยกับสื่อว่ารู้สึกเสียใจที่ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของทีมไม่เป็นไปตามคาดหวังในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียถ้าเตรียมตัวดีๆร่างกายดีๆมันอาจจะดีกว่านี้อย่างไรก็ตามการที่เข้าร่วมหลายทัวร์นาเมนต์แมตช์อย่างต่อเนื่องนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทำให้ร่างกายไม่สดทำให้ร่างกายล้าทำให้ทีมไม่สามารถ สะสมความแข็งแกร่งของทางด้านร่างกายมากนัก ส่วนเอเชียนเกมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับก็อยู่ร่วมกลุ่มกับ เนปาลและเกาหลีใต้โดยโค้ชเหงียนตวนเกลียนกล่าวว่าทีมจะพยายามทำอันดับให้ดีที่สุดโดยวางเป้าหมายผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้และถ้าเราเล่นแบบมีสมาธิก็อาจไปถึงรอบรองได้โดยสำหรับวอลเลย์บอลในกีฬาเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง นะครับจะจัดเอาสองทีมที่ดีที่สุดในกลุ่มเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายโดยอันดับที่หนึ่งที่สองของกลุ่ม ซี จะไปอยู่ร่วมกับทีมอันดับที่หนึ่งถึงสองจากกลุ่ม บี ซึ่งก็มีไทยไต้หวันมองโกเลียและจะคัดเอาทีมอันดับหนึ่งถึงสองของกลุ่มเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมเวียดนามนะครับก็ พัฒนาดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็เขาคงมั่นใจนะครับถ้าหากสภาพร่างกายดีก็คงจะได้เข้ารอบลึกๆกว่านี้นะฮะมีโอกาสเข้าไปถึงรอบรองเลยก็ได้นะฮะ แนนทัดดาวนะครับขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์น้ำหอมดังแฟนคลับแห่ชมสลัดลุคนักกีฬา แนนทัดดาวนึกแจ้งครับนักวอลเลย์บอลหญิงสาวสวยทีมชาติไทยของเราเจ้าของรางวัลบินเนนบล็อกยอดเยี่ยมจากเวทีวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่นำทีมลูกยางสาวทีมชาติไทยคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สามได้สำเร็จสลัดลุคนักกีฬาขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมแบรนด์ไทย โดยนักวอลเลย์บอลสาวนะครับน้องแนนในวัย ยี่สิบเก้า ปีได้โพสต์ภาพตัวเองกับบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอมแบรนด์ซีโรลมพลัสฟัมนะครับในคอลเลกชัน Love Collection ซึ่งมีแฟนๆเข้าไปชื่นชมว่าพรีเซนเตอร์คนนี้สวยมากๆนะครับผ่องเลยทีเดียวโดยสำหรับนะครับน้องแนนทัดดาวนึกจังมีโปรแกรมนำทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับลงทำศึกหนักนะครับอย่างรายการโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศโปแลนด์โดยทีมลูกยางสาวไทยถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับสหรัฐอเมริกาอิตาลีเยอรมนีโปแลนด์โคลัมเบียเกาหลีใต้และสโลวาเกียนะฮะ สวยจริงๆนะครับแบบอย่างกับนางฟ้านะครับน้องแนนเนี่ยแอดมินชอบมากๆนะครับ ยืนหนึ่งในดวงใจนะครับสำหรับนักกีฬาสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะชื่นชอบเธอเป็นพิเศษ แฟนเวียดนามพูดถึงไทยนะครับหลังสื่อเวียดนามโพสต์ช็อตวินาทีชี้ขาดทีมชาติไทยพลิกชนะจีนคว้าแชมป์เอเชียสื่อของเวียดนามนะครับโอ้โหสร้างกระแสไม่หยุดเลยนะครับสงสัยแอบอิจฉานะครับโอ้ดราม่ากันเยอะมากโดยสื่อเวียดนามได้โพสต์ช็อตวินาทีสำคัญชี้ขาดสู่ชัยชนะสู่แชมป์ของทีมชาติไทยเหนือทีมชาติจีน ที่ทำการโพสต์หรือว่าทำข่าวมาเพื่ออยากให้เวียดนามนั้นดูไทยเป็นตัวอย่างนะครับโดยจังหวะดังกล่าวก็คือช็อตวินาทีสำคัญก่อนที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะประกาศคว้าแชมป์เอเชียเหนือทีมชาติจีนทั้งคู่เสมอกันในเซตที่ห้าอยู่ สิบสี่ต่อสิบสี่ จากนั้นสองแต้มสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นการโพสต์ยกย่องนะครับเวียดนามนั้นก็พัฒนาดีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ยังตามหลังเราอยู่นะครับ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่สิบกันยายน
One, two, three, four.